ตั้งใจเดินลมหายใจเข้ายาวลึก เต็มปอดสติตามเข้าไปเต็มปอดกำหนดรู้กำหนดจิตเพ่งอยู่ตรงกลางอกเมื่อเต็มปอดแล้ว เราค่อยๆผ่อนออก ทำเต็มที่ ตั้งใจเดี๋ยวจะ เปลี่ยนไปยืนภาวนาซะบ้าง ไม่ต้องไปกลัวตายแล้วมันทุกข์มาเยอะแล้ว ทุกข์มาเยอะแล้วมันไม่เห็นตายเป็นสี่ มันก็ยังอยู่มาได้จนทุกวันนี้ ครูบาอาจารย์ท่านนั่ง ทั้งคืนเจอความทุกข์มามากมายกองก็ยังมีชีวิตอยู่มาได้จนป่านนี้ไม่เห็นตายเลย มันทุกข์มากๆก็มันไม่ตายหรอก เลยไปกลัวอะไรทุกข์แค่นี้ นั่นนะสติปัฏฐานสี่ระลึก พิจารณาเวทนา เป็นอารมณ์นั่นน่ะ มันจะได้บรรลุวิชา ของคนเก่าแก่ ถือเอาวิชาความรู้ของคนเก่าแก่เป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ทำตามท่าน ตั้งใจ ตามรอยคนยุคเก่าต่อไป กำหนด นั่นนะ สติในกายเวทนาจิตธรรมในลมหายใจ รู้เห็นท่ายืน ว่ากันไปตั้งใจไปนะ อาศัย เดินตามรอยคนยุคเก่า อาศัยวิชา ของพระพุทธเจ้า พิจารณาความทุกข์เป็นอารมณ์ รู้จักพิจารณาความทุกข์กาย ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นกำหนดรับรู้ มีความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ที่ร่างกายตลอดกาลเวลาด้วยในปัจจุบันนี้ ตามไล่ล่าปัจจุบัน ตามไล่ล่ากายยืนกายลมหายใจก็ออกตามไล่ล่าความทุกข์ความสุขพิจารณาจดจ้องพิจารณา จดจ้องดูด้วยการพิจารณาให้เห็นว่าความสุข ในร่างกาย ความทุกข์ในร่างกายอ่ะเหมือนกับแก้วน้ำเหมือนกับวัตถุอันหนึ่งนั่นแหละเหมือนกับลมหายใจเขาออกอะไรเป็นวัตถุ ให้มันเห็นอย่าเห็นว่าเป็นเราจดจ้องพิจารณา จดจ้องพิจารณา อย่าให้เห็นว่ามันเป็นเรา ให้เห็นว่ามันเป็นของมันอย่างนั้นแหละสุขก็เป็นของมันอย่างนั้นทุกข์ก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น ไม่ว่าทุกข์จะเกิดขึ้นจากยุงกัดจากเหลือบไรยุงกัดเกิดความรำคาญความคันแรงต่างก็ตามเถอะ มันก็ของมันนะจดจ้องพิจารณา จี้เข้าไป ให้มันเข้าถึงสภาวะสุขทุกข์นั้นเลยแล้วสติปัญญานั้นมันจะ ก่อให้เกิดพลัง จี้จ้องพิจารณาความสุขความทุกข์นั้นเป็นอารมณ์ จิตมันถึงจะมีกำลัง และจะละความเห็นผิดในความสุขความทุกข์นั้นได้เรียกว่าพิจารณา ความสุขความทุกข์จนปราศจากความเห็นผิด จนธาตุรู้เป็นพุทธะปราศจากความเห็นผิดว่าเป็นตนตนเป็นพุทธะตนเป็นผู้รู้ไม่ใช่ความสุขความทุกข์ในกาย นั่นเรียกว่าพิจารณาเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จนละความเห็นผิดได้มันก็ จิตมันก็ตกกระแสธรรมเท่านั้นแหละถ้ามันปราศจากความเห็นผิดว่าความสุขความทุกข์ในกายเป็นตนตนเป็นผู้รู้ตนเป็นพุทธะตนเป็นผู้รู้ รู้ชัดในผู้รู้ว่าตนนั่นน่ะไม่ใช่ความสุขความทุกข์ในกายเลย ตนคือผู้รู้นั่นน่ะก็ไม่ใช่กายด้วยกายก็สักแต่ว่ากายความคิดดีชั่วก็ไม่ใช่ตนตนคือผู้รู้ ตนไม่ใช่ความคิดดีความคิดชั่วตนก็ไม่ใช่ธรรมอารมณ์ เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นในใจ เรื่องกับพิจารณาเวทนา ธาตุรู้เป็นพุทธะเป็นผู้รู้ปราศจากความเห็นผิดในกายในเวทนาขึ้นมาแหละ มันยอดเยี่ยม นั่นอ่ะ โอ้ย มรรคผล ขั้นที่หนึ่งมันก็ปรากฏนั่นนะโสดาปัตติมรรคก็คือขณะที่เราจดจ้องพิจารณาดูความสุขความทุกข์ในกายน่ะ มีความเพียรสัมปยุตสติจดจ้องดูเข้าไปที่ตัวความสุขตัวความทุกข์นั้นจดจ้องมันให้ถึง มันมีความสุขหรือเปล่าหรือมันมีความทุกข์จดจ้องเข้าไปจี้ดูที่ตัวความทุกข์ พิจารณาให้เห็นว่า มันเป็นของมันอย่างนั้นแหละทุกข์มันเป็นของมันอย่างนั้นมันไม่ใช่ของเรามันเป็นของมันทุกข์มันมีลักษณะทุกข์มันเป็นของมัน จิตของเราเป็น ตัวรู้เป็นเป็นผู้พิจารณาทุกข์ เป็นผู้จดจ้องพิจารณาทุกข์เป็นอารมณ์ ในเมื่อจิตของเรา จดจ้อง พิจารณาทุกข์คือเข้าไปกำหนด อย่างรู้ดูทุกข์ ด้วยการพิจารณานั้นน่ะ อย่างรู้ดูเข้าถึงตัวสภาวะทุกข์ในกายนั้น โดยการพิจารณา และมันจะเห็นว่าเออทุกข์ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งของมันอยู่อย่างนั้นนะ จิตเราเป็นผู้พิจารณา ทำอย่างนั้นนะซ้ำซ้ำซาก จิตมันจะค่อยๆอย่างรู้ตามความเป็นจริง มันจะ เกิดเข้าใจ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 มากขึ้นอย่างรู้ จนมันรู้ยิ่ง จนมัน ธาตุรู้มัน เรียกว่าตัดขาดเลยระดับที่เข้าไปพิจารณานี่มันเป็นเหตุมันเป็นตัวมรรคสติสมาธิปัญญาน่ะจดจ้องพิจารณา สัมปยุตด้วยความเพียร สติจดจ้องเข้าไปดูที่ตัวความทุกข์ ความเพียรสัมปยุตเข้าไปปัญญาใครควรพิจารณาจดจ้องพิจารณาสังเกต สัมปยุตเป็นหนึ่งเดียวกันสัมปยุตเข้าใจคำว่าสัมปยุตไหม สัมปยุต คือรวมเป็นหนึ่ง สัมปยุตเข้าไปสติจดจ้องความเพียร พิจารณาสัมปยุตเข้าไป นั่นน่ะสัมปยุตเข้าไปแล้ววิปยุตมันจะคลายออก มันจะคลายความเห็นผิดออก วิปยุตก็คือคลายออกคลายอะไรคลายความเห็นผิด ว่ามันเป็นตน ว่ามันเป็นใจเราไอ้ความสุขความทุกข์ในกายไม่ใช่ใจเราใจเราคือผู้รู้ ถ้าใจเรามัน ตัดขาดจากความเห็นผิดจริงๆใจผู้รู้เป็นใจผู้รู้จริงแล้วก็มันจะรู้ชัดในตัวมัน แล้วตัวมันเองก็ไม่ใช่กายมันจะรู้เท่าทันกายไปเลย ถ้ามันละความเห็นผิดโดยการพิจารณาเวทนา ใจคือผู้รู้เป็นผู้รู้มันก็ไม่ใช่กายไม่ใช่ความคิดดีชั่วไม่ใช่อารมณ์ ฐานอื่นมันจะเห็นอย่างรู้ไปตามๆกันหมดแล้ว พิจารณาเวทนาจนได้ภูมิธรรมได้ ขณะที่เข้าไปจดจ้องพิจารณาเป็นโสดาปัตติมรรค ถ้ามันสมุจเฉทประหารความเห็นผิดออกจากใจผู้รู้จริงใจผู้รู้มันปราศจากความเห็นผิดในกายเวทนาจิตธรรมว่าเป็นตนจริงแล้วก็ มันก็เป็นโสดาปัตติผล บุรุษคู่ที่หนึ่งเกิดขึ้น คือโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล แล้วก็เจริญบุคคลคู่ที่ คู่ที่สองต่อไปคือสกิทาคามรรคสกิทาคาผลก็อาศัยสติสมาธิปัญญาจดจ้องพิจารณา ดูกายดูความสุขความทุกข์ในกายในจิตใจในความคิด จดจ้องพิจารณาเหมือนเดิม เรียกว่า บำเพ็ญสกิทาคามรรคต่อไป บุรุษคู่ที่สองคู่ที่สามคู่ที่สี่มีบุรุษแปดคู่ นี่ นี่จะไม่พูดละเอียดหรอก วันหลัง นั่นแหละหัดพิจารณาแล้วเข้าไปนั่นแหละมันเป็นเหตุแล้วล่ะ เรากำลังหัดทำของเรา อย่าลืมปัจจุบัน ปัจจุบันกายนั่ง ไม่ลืมปัจจุบัน การกำหนด ฝึกกายนั่ง ฝึกพิจารณากาย ไม่ลืมกำหนดปัจจุบัน ฝึกจิตพิจารณาจิต พิจารณาเวทนาจิตธรรมอยู่เช่นนั้น อดีตไม่มีความหมาย เป็นความจริงแท้แหละ สิ่งใด ดีชั่วมันผ่านไปแล้ว โดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ดี ไม่ควรตามคิดถึง บุคคลไม่ควรตามคิดถึง สิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยัง ไม่มาถึง ท่านสอนไว้อย่างนั้นพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ท่านให้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด สิ่งใดที่ทำไปแล้ว ต้องเสียใจในภายหลัง สิ่งนั้นไม่ดี ควรทำ ผ่านไปแล้วก็ไปตามคิดถึงไม่ได้ ตามคิดถึงก็ไม่เกิดประโยชน์เศร้าหมองแวววาว ถ้าหากว่า องคุลิมานก่อนจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์นั่นนะ พระพุทธเจ้าไปเทศนา โปรดจนเป็นพระอรหันต์น่ะ ก็เพราะว่า จิตใจขององคุลิมานอยู่ในปัจจุบันขนาดฆ่าคนมาเท่าไหร่ แต่เพราะว่าท่านไม่ได้คิดถึงอดีตในระยะเวลานั้น จึงได้บรรลุธรรมได้ เพราะจะเข้าถึงธรรมบรรลุธรรม เข้าถึงกายเวทนาจิตธรรมเข้าถึงสติปัฏฐานสี่ จิตใจจะปราศจากความเห็นผิดตัณหาอุปาทานความหลงในกายเวทนาจิตธรรม จะสิ้นภพชาติสิ้นอวิชชาได้ ก็ปัจจุบัน ทำมาทุกขั้นการบรรลุสมาธิ ทุกขั้น การบรรลุมรรคผลนิพพานทุกขั้น ต้องปัจจุบันอย่างเดียว ถ้าเกิดท่านมัวคิดถึงว่าท่านเคยฆ่าคนมาเยอะท่านก็คงบรรลุธรรมไม่ได้ องคุลิมาน พอในที่สุดก็เลยเป็นพระอรหันต์ จบกิจในทางศาสนา เพราะฉะนั้นการเดิน ตามรอยคนยุคเก่านั้น เดินตามรอยคนยุคเก่าเท่านั้น ทำตาม วิชาของคนยุคเก่า คือสติปัฏฐานสี่กายคตาสติอานาปานสติ นั่นแหละ วิชาของคนยุคเก่า โดยเฉพาะเจ้าของศาสนาคือพระพุทธเจ้า เป็นเจ้าของแห่งธรรม เป็นผู้สอนธรรมะตรงนี้ไว้ สอนวิชาสติปัฏฐานสูตร กายคตาสติสูตร สติปัฏฐานสูตรว่าด้วย ว่าด้วยสูตร สูตรของ สติ เป็นไปในกายเวทนาจิตธรรม กายคตาสติสูตร สูตรว่าด้วยสติเป็นไปในกาย เป็นไปในกายล้วนๆเป็นไปในผมขนและฟันหนังเนื้อกระดูกร่างกระดูก อานาปานสติสติเป็นไปในลมหายใจเข้าออก มันก็อยู่ที่เรานั่นแหละ เราต้องเจริญให้มากทำให้มากสติ จะไปฝันถึงมันไม่ได้เราสติอ่ะ สติมันไม่ใช่ความคิดฝัน มันเป็นความระลึกเป็นความระลึกรู้ ถึงมันจะเกิดได้ดับได้ก็ตาม ต้องเจริญเดี๋ยวมันจะแก่กล้าแก่กล้าขึ้นมาได้ มันต้องอาศัยสติอ่ะ เจริญให้มากทำให้มาก ตามรอยคนยุคเก่า คนยุคโบราณ และจะเป็นลาภอันประเสริฐ จะเป็นภพชาติ ที่เลิศประเสริฐ มีความหมายสำหรับตนเสมอ ชีวิตเป็นมงคล อย่างยิ่งแหละ จะจะตายอย่างตาหลับ แน่นอน เมื่อความตายมาถึง ย่อมจะ ยิ้มต้อนรับความตายได้เลย สร้างบุญกุศล สร้างสรรค์สิ่งดีงาม โดยการให้ทานรักษาศีลอยู่เป็นประจำ ถ้าใครให้ทานเป็นให้ทานตามโอกาสรักษาศีลโดยเฉพาะภาวนาอยู่เป็นประจำ ฟังเทศน์ฟังธรรมทางปฏิบัติปฏิบัติจิตตภาวนา ปฏิบัติจิตตภาวนาปฏิบัติสติภาวนา สติภาวนาปัญญาภาวนา จิตภาวนาอยู่ภายในสติภาวนาระลึกกายเป็นในจิตธรรมอยู่ภายในพิจารณากายเป็นในจิตธรรมอยู่ภายใน รู้จักพิจารณาอันใดอันหนึ่งไว้ อย่างอื่นไม่ได้อย่างน้อยก็ให้มันอยู่กับลมหายใจเข้าออกพิจารณาลมหายใจเข้าออกเป็นหลัก ตั้งสติดูลมหายใจเพื่อความสงบ อย่างหนึ่งแล้วก็พิจารณาให้เห็นว่าลมหายใจมันไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขามันก็เกิดปัญญารู้จักความเป็นธาตุของธาตุลมธาตุลมมันมีความรู้สึกนึกคิดไหมถามตอบถามตอบแล้วก็สอนใจให้เห็นว่าเออธาตุลมเนี่ยมันก็เป็นธาตุตามธรรมชาติ พิจารณาในทำนองนั้น มันเป็นอุบายเกิดปัญญาเข้าใจไหม ถ้ารู้เพื่อความสงบไม่ได้ก็ มีปัญญาบวกเข้าไป ให้เห็นว่าเออลมเข้าออกเนี่ยมันก็ไม่ใช่ความทุกข์ในร่างกายสุขทุกข์ในร่างกายก็สักแต่ว่าสุขสักแต่ว่าสักแต่ว่าทุกข์ มันก็เป็นเวทนาขันธ์รูปร่างกายมันก็นิ่งๆลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าออก นั่นแหละทำให้ร่างกายอยู่ได้ร่างกายก็ไม่ใช่เรา รู้จักพิจารณามันเกิดปัญญา พลิกแพลงของเรา ตั้งใจน้อมนึกไป เพราะฉะนั้น เราจึงไม่ลืมคนยุคเก่า ไม่ลืมคนยุคเก่า คือพระพุทธเจ้า ทั้งหลาย ทุกพระองค์โดยเฉพาะพระพุทธเจ้าพระศาสดาซึ่งเป็นเจ้าของศาสนาที่เราอาศัยศาสนาของท่านบำเพ็ญความดีอยู่ แล้วก็พระอรหันตสาวกของท่าน ครูบาอาจารย์ผู้เป็นพระอริยบุคคลผู้ประเสริฐในกาลก่อน ที่เราได้ยินกิตติศัพท์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นเป็นต้นนี้ ไม่ลืมคนยุคเก่า เดินตามรอยคนยุคเก่า และเราก็จะ มีชัยชนะ ตลอดกาล ปฏิบัติตาม ธรรมเก่าแก่ของคนยุคเก่า คือพระพุทธเจ้า ที่ท่านบัญญัติสอนไว้ ที่บอกมาแล้วสติปัฏฐานสี่กายคตาสติอานาปา แต่เราจะเข้าถึงวิชชา ได้บรรลุวิชชา แบบคนยุคเก่านั่นแหละ ใจของเรา จะปราศจากความเห็นผิดปราศจากตัณหาอุปทานเบาบาง และหมดความหลงได้ หมดอวิชชาหมดความไม่รู้ ดับภพชาติ ของจิตของใจเสียได้ เข้าถึงแดนอันเกษม พระนิพพานไม่มีภพชาติ ไม่มีภพชาติของจิตใจ ไม่มีภพชาติของจิตใจ ของความรู้สึกนึกคิดที่จะไปหยั่งรู้จิตใจของใครใดๆอีก เป็นแดนอันเกษม ที่จะไม่เวียนตายเวียนเกิดมาปวดหัวกับกับสิ่งใดอีกกับใครอีก นั่นคือเป้าหมายของการเดินทาง ซึ่งคนยุคเก่า ท่านก็ไปถึงแดนอันเกษมนั้นหมดแล้ว เราจะปฏิบัติบูชา ทุกๆวัน เอานะพอสมควรแก่เวลาผ่อนคลายออก